Mitsubishi A6M Zero หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อ Zero Fighter เป็นตำนานของเครื่องบินรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่สร้างชื่อเสียงให้กับญี่ปุ่นในยุคนั้น แต่ในปี 2026 นี้ประเทศไทยได้ทำการพัฒนาและปรับปรุง Zero Fighter ให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ทางประวัติศาสตร์และพลังทางการทหารของชาติ ซึ่งเราจะพาทุกท่านไปชมรายละเอียดและความพิเศษของ Mitsubishi A6M Zero รุ่นใหม่ของไทยกัน เมื่อพูดถึง Zero Fighter ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ทุกคนจะนึกถึงความเร็วความคล่องตัวและความสามารถในการรบกลางอากาศที่น่าทึ่ง เครื่องบินรุ่นนี้เคยเป็นฝันร้ายของฝั่งพันธมิตร โดยเฉพาะในช่วงต้นสงครามแต่ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นในปัจจุบัน Zero เวอร์ชันไทยปี 2026 จึงได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยคงไว้ซึ่งเอกลักษณ์ของลำตัวที่เพรียวบางและปีกวงกลม แต่เพิ่มวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์และโลหะผสมพิเศษ ที่ทำให้เครื่องบินมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงกว่าเดิมหลายเท่า ในด้านสมรรถนะ Zero 2026 ของไทยติดตั้งเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนเจเนเรชันใหม่ ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง 18,000 ปอนด์ทำความเร็วได้มากกว่า 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินในระดับความสูงกว่า 18,000 เมตรได้สบายนอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเรดาร์ AESA ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายในรัศมีมากกว่า 200 กิโลเมตร พร้อมด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอาวุธของ Zero ไทย 2026 ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่น่าสนใจ เครื่องบินรุ่นนี้สามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะกลางและระยะไกลได้ถึง 6 ลูกรวมถึงสามารถบรรทุกระเบิดนำวิถีและจรวดอากาศสู่พื้นเพื่อสนับสนุนภารกิจโจมตีภาคพื้นดินได้อีกด้วย ปืนใหญ่อากาศขนาด 30 มิลลิเมตรที่ติดตั้งในปีกยังคงเอกลักษณ์ของ Zero เดิม แต่ได้รับการปรับปรุงให้มีความแม่นยำและอัตราการยิงที่สูงขึ้น ห้องนักบินของ Zero 2026 มีการออกแบบให้ทันสมัยที่สุดโดยมีจอแสดงผลดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ สามารถแสดงข้อมูลการบินการต่อสู้และสถานะของอาวุธได้อย่างครบถ้วน ระบบควบคุมการบินใช้เทคโนโลยี Fly by Wire ช่วยให้นักบินสามารถบังคับเครื่องได้อย่างแม่นยำและปลอดภัยแม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดที่สุด นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว Zero 2026 ของไทยยังมีความสามารถในการพรางตัวจากเรดาร์ของศัตรูด้วยเทคโนโลยี stealth ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจลึกเข้าไปในเขตของศัตรูโดยไม่ถูกตรวจจับได้ง่าย เครื่องบินลำนี้ยังสามารถทำการขึ้นและลงบนรันเวย์สั้นๆ หรือแม้แต่ทางวิ่งฉุกเฉินได้ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปฏิบัติการในพื้นที่ทุรกันดารของประเทศไทย ในการพัฒนา Zero 2026 ประเทศไทยได้รับความร่วมมือจากบริษัทผู้ผลิตอากาศยานชั้นนำในเอเชียและยุโรป เพื่อให้ได้เครื่องบินรบที่ตอบโจทย์ความต้องการของกองทัพไทยทั้งด้านประสิทธิภาพและต้นทุนการบำรุงรักษา โดยมีเป้าหมายที่จะผลิตภายในประเทศมากกว่า 70% เพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าและส่งเสริมอุตสาหกรรมการบินของไทย โปรแกรมฝึกนักบินสำหรับ Zero 2026 ก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากนักบินที่ประจำการในฝูงบิน Zero จะต้องผ่านการฝึกใน simulator ที่ทันสมัยที่สุด และการฝึกบินจริงในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ทั้งกลางวันกลางคืนและสภาพอากาศเลวร้ายเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยสูงสุด Zero 2026 ไม่เพียงเป็นเครื่องบินรบแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจของชาติไทย ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของคนไทยในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการสร้างอากาศยานชั้นยอดด้วยฝีมือคนไทยเอง เครื่องบินรุ่นนี้ยังถูกนำไปจัดแสดงในงานแสดงอาวุธและงานมหกรรมการบินระดับนานาชาติ เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและเป็นที่ยอมรับในเวทีโลก ในแง่ขององค์การใช้งานจริง Zero 2026 ได้ถูกนำไปประจำการในฝูงบินป้องกันชายฝั่งทะเล และฝูงบินสนับสนุนภารกิจพิเศษในภาคใต้และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีภารกิจหลักคือการป้องกันน่านฟ้าไทย การสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศ และการสนับสนุนภารกิจของทหารภาคพื้นดิน ราคาต่อเครื่องของ Zero 2026 อยู่ที่ประมาณ 55 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบในระดับเดียวกัน และยังมีต้นทุนการซ่อมบำรุงที่ต่ำกว่า เนื่องจากใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตภายในประเทศเป็นหลัก ในอนาคตไทยยังมีแผนที่จะพัฒนารุ่นพิเศษของ Zero 2026 สำหรับการส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลาง เพื่อเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคง และเพิ่มรายได้เข้าประเทศอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือความน่าภาคภูมิใจของ Mitsubishi A6M Zero 2026 เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ของไทย ที่ไม่ได้เป็นเพียงตำนานที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ยังเป็นเครื่องบินรบที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจที่สำคัญยังเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถและศักยภาพของประเทศไทยบนเวทีการทหารโลกอีกด้วย หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีการทหารและยานยนต์ทางอากาศใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อไปขอบคุณที่รับชมครับ